สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ไปถอนกระชายมา เดี๋ยวจะมาปลูกในกระถาง วิธีขยายกระชาย ไม่ยากเลยนะจ๊ะ ก็ไปถอนมา แต่ถอนต้องให้มีรากติดมาด้วย เนี่ยอ่อนๆเนี่ยไปกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างอร่อยเลย รู้ป่ะ ส่วนใบนี่ อ่อนๆนี่กินอร่อย หรือใครจะกินแก่ๆก็ได้ แล้วแต่ความชอบ มีประโยชน์มาก เห็นรากไหม ตัดออกแล้วก็จิ้มลงดินไปเลย เนี่ยไม่ยาก แล้วก็รดน้ำ จำไว้ว่ากระชายเนี่ยเขา ระยะการที่เขาจะลงหัว ระยะเวลานะ 8 เดือนขึ้นไปถึงจะลงหัว กินดีมีประโยชน์ เดี๋ยวตัดก่อน สรรพคุณไอ้นี่กระชายเหลือง กระชายเหลือง กระชายขาวสรรพคุณก็ไม่แตกต่างกันหรอก เขาก็ เนี่ยช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงกระดูก ทำให้กระดูกไม่เปราะ ช่วยบำรุงสมองด้วย ช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองดี คือสามารถลดความดันของเลือดได้ แล้วก็เขามีฤทธิ์ ต้านเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดี สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มันจะมีสูตรของการบำรุง อะไรนะ สูตรทำน้ำกระชายดื่มอ่ะ นั่นแหละ ขยายง่ายมากเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน ตัดแล้วจิ้มเอา เนี่ย ตัดแค่นี้ เนี่ย เอาแค่นี้นะ แล้วจิ้มลงดินเลย เดี๋ยวตัดก่อน พวกเราอ่ะปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น แล้วปลูกแบบอินทรีย์ถอนมาต้องให้ติดรากมาด้วยนะ ไอ้ทำไมมัวมัว อ่อนๆเนี่ยเอาไปกินได้ อันไหนที่ติดรากมาด้วยก็ เขาก็จะแตก กระชายนี่ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนหรอกปลูกง่าย แต่จะให้หัวใหญ่ๆนี่ส่วนมากก็จะต้องได้ ปุ๋ยคอก เอาใบไปทำปุ๋ยหมักได้ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่พวก แมลงต่างๆไม่ชอบ ทำไมมัวเนี่ย เนี่ยนะ ของเรานี่ดินจะร่วนซุย หลายคน อาจจะเอาดินผสมหมักหรือยังไงก็ได้แล้วแต่นะ ของเรานี่มันเป็นดินเก่า จิ้มจิ้มเข้าไป จิ้มไปก่อน เดี๋ยวเอาดินมากลบอีกทีก็ได้ เขาชอบพวกนี้ดินร่วนซุยจะดีเลย จิ้มไว้แบบนี้ เดี๋ยวเอาดินมากลบอีกทีนึง ทำให้ดูเฉย ทำให้ดูแบบนี้นะเอาดินมากรบรดน้ำเท่านั้นเอง จิ้มเข้าไป ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน อันนี้เอาแต่ เข่งนี่อีก อันนี้เอาไปจิ้มตรงไหนก็ได้ ในบ้านเรามีดินตรงไหนก็ไปฝังไว้ เนี่ย ใบเอาไปทำปุ๋ย ว่าจะขยายไอ้นี้ซะหน่อย เราว่าจะขยายกระชายยังไม่ได้ขยายเลย ไม่ใช่ <laughs> โอ๊ยแล้วเถอะหลงลืม ขิงคาขิงมีแล้วยังไม่ได้ขยายขิง <laughs> พวกเรามีพืชสมุนไพรนะเอาไว้กินบำรุงร่างกาย ปลูกเองกินเองมันก็จะทำให้ เรา คือสารพิษต่างๆที่ เกษตรกรเขาใช้บำรุง ถ้าซื้อมาก็ต้องล้างให้ดีๆ ปลูกกินเองก็ต้องใช้เวลาหน่อยรอหน่อยนะจ๊ะ กว่าจะได้กิน กินอะไรก็แล้วแต่ต้องกินแบบสับเปลี่ยนหมุนเวียน เรา มีของที่เรากินสับเปลี่ยนหมุนเวียนใน สวนแล้วเนี่ยเยอะแยะ ไม่ได้กินอะไรที่มันจำเจเข้าใจปะ แล้วพืชผักต่างๆของเรามันก็มีสรรพคุณที่ดี มันทำให้ เราได้รับ สารอาหารธาตุอาหารได้แบบ ครบ เนี่ยแล้วก็ปักทิ่มทิ่มไป เอานิ้วแย่ๆหน่อยก็ได้อะ เนี่ย จิ้มเข้าไป อันนี้ที่เหลือเดี๋ยวเอาจะ ไปทิ่มไว้นู่นไว้นี่ ก็แล้วแต่ มีหมองไหนจิ้มก็จิ้มไป ดินเราจะ ร่วนซุยเพราะว่าบ้านเราใช้น้ำหมัก เห็นไหม บ้านใครที่ใช้น้ำหมัก ดินเขาจะ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย เมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรอยู่ในเนี้ย จิ้มเข้าไปแล้วร้อง เรามั่นใจว่าน่าจะเป็นอึ่งหรือกบ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมโอ๊ยเห็นไหมจ๊ะอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่งอ่าง บอกแล้วเนี่ยเราได้ยินเสียง จิ้มเข้าไปแล้วร้อง <laughs> อ้าวเฮ้ยโอ้โหหล่นไปซะละ จิ้มเข้าไปแล้วร้องเงี้ยแสดงว่าอยู่ <laughs> อันนี้รากเขายาวนะตัดได้ ถ้ารากยาวสามารถตัดได้นะจ๊ะตัดเลยแล้วก็จิ้ม มีอีกไหมจิ้มเข้าไปแล้วร้อง <laughs> อึ่งอ่าง เดี๋ยวก่อน อึ่งอ่างมาใส่อยู่ จำศีล มีอีกไหม จิ้มเข้าไปร้องเลย อันนี้ตัดได้ เนี่ยปลูกผักอินทรีย์ก็อย่างนี้แหละ <laughs> มันจะมีพวกสัตว์ต่างๆมาอาศัย หลบซ่อนตัว ซ่อนจากงูนี่แหละไม่มีอะไรมาก อึ๊บมีอีกไหมมีอีกไหมนะ <laughs> จิ้มไปร้องโอ๊ย <laughs> ดีเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคนวันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้สุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วย วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงาน เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์จริงๆ มันไม่มีอะไรแน่นอนไงเราถึงบอกมันเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ชีวิตมนุษย์มันไม่มีอะไรแน่นอน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะต้องทำคลิป ขึ้นปกคลิปก่อน เอามารวมก่อน ไหน อึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราจะต้องทำขึ้นปกคลิปให้สวยๆกัน ปกคลิปสำคัญนะจ๊ะ เดี๋ยว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยเด้อทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้ ทุกสิ่งอย่างกับมือใหม่หัดปลูก กับพวกเรานี่แหละ ที่ บางอย่างเราไม่ได้ปลูก เราไม่มีประสบการณ์ สวยงามไหมสวยงาม ขยายกระชายค่ะ ตึง โอ้สวยงาม ไปละ ทำงานต่ออัดคลิปต่อวันหนึ่งนี่อัดหลายคลิปแล้วลงหลายช่องด้วย เดี๋ยวไป ใส่ดินก่อน สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วย แค่นี้นะ